เอกนะครับจากช่องบ้านจูแจมนะครับมื้อนี้มาอัปเดตกับแม่สุนัขนะครับเบลล่านะครับตอนนี้ตั้งครรภ์ท้องได้สี่สิบห้ามื้อแล้วนะครับอายุสี่สิบห้ามื้อนี่ถือว่าเป็นระยะตั้งครรภ์ของแม่สุนัขที่สังเกตได้ง่ายสุดที่เห็นชัดสุดเลยนะครับเราจะเห็นเล่านมของแม่สุนัขเนี่ยลงชัดเจนนะครับลงชัดเจนแล้วก็ท้องอวบๆใหญ่ๆขึ้นนะครับแต่แม่เบลล่าเนี่ยถ้าเทียบกับมาตรฐานเนี่ยถือว่าท้องยังเล็กมากนะครับติดนะติดแท้นะครับแต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ลูกจักโตนะครับผมเดาๆนะว่าประมาณคันทองจังสี่อาจจะบ่เกินสี่โตนะครับถือว่าเป็นทองเล็กนะครับอาจจะ อ่าเขาอาจจะนับมือผสมผิดนางสีนะครับและการสี่สิบระยะสี่สิบห้ามือนี่เป็นมือสุดท้ายนะครับในการแจ้งผสมนะครับเพราะว่าการทั้งหัวม้าทองเราควรแจ้งผสมภายในสี่สิบห้ามือนะครับถ้าเขาต้องการออกใบเพดดีกรีเนาะมันจะได้ไปเสียค่าปรับนะครับและหันดูจากมุมตรงอ่ะเดี๋ยวดูมุมตรงนะครับสี่สิบห้ามือทองนี่ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันใหญ่เนาะนะช่วงนี้ก็อาจจะต้องเอาใจนะครับการให้อาหารก็คือจะให้เป็นอาหารเม็ดสูตรลูกสุนัขก็ได้นะครับหรืออาหารปรุงเองก็ได้แต่ว่าของผมเนี่ยจะให้เป็นปรุงเองให้กินอยู่สองเทื่อเช้าแลงนะครับแล้วก็อาหารเม็ดเนี่ยตั้งทิ้งไว้ตลอดนะครับ เหมือนมือเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นจะค่อยๆกินครับแต่กินได้เรื่อยๆนะครับ อาหารเม็ดแกะใส่เป็นสูตรลูกสุนัขนะช่วงเนี้ยนะครับจะดีเพราะว่า เด็กหน่อยในท้องกำลังเจริญเติบโตเนาะเหลืออีกสิบห้ามื้อนะครับสิบห้ามื้อเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ลูกจักโตนะครับว่าจะถึงสี่โตบอเท่าที่เดานะ สี่โตบอนะครับของระยะนี้นะครับ อ่าใครที่อยากได้สีสว่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าได้จักโตนะครับโอเค